สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้โมมาแนะนำกระเป๋าคลัทช์ทรงนี้กันนะคะสำหรับกระเป๋าคลัทช์ทรงนี้นะคะ จะมีสายสะพายยาวให้เราด้วยนะคะ แล้วก็มีลักษณะการถือใช้งานแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานในการถือกระเป๋าคลัทช์แบบนี้ได้ แล้วก็สะพายยาวได้นะคะสำหรับทรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ มีให้เลือก3สีด้วยกันค่ะ สีดำนะคะ สีแดงเลือดนกนะคะ ใบที่โมสะพายอยู่นะคะ แล้วก็สีเปลือกไข่ค่ะ สีนี้เลยนะคะ บางท่านก็จะเรียกว่าเป็นสีครีมนะคะ สีมันจะออกเปลือกไข่นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในของกระเป๋ากันค่ะ สำหรับรายละเอียดด้านในของกระเป๋านะคะ ตัวนี้สามารถสะพายยาวได้นะคะ แล้วก็ ช่องด้านในนะคะ ใส่ธนบัตรได้ ใส่บัตรได้นะคะ ช่องตรงนี้ก็จะมีช่องใส่บัตรให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคา 3,990 บาทค่ะ พร้อมสายสะพายยาว เวลาสะพายยาวก็จะเป็นลักษณะเดียวกับที่โมสะพายอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าชอบสินค้าทรงนี้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0896326198 ค่ะสำหรับเบอร์นี้นะคะ ลูกค้า add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อสินค้ากับโมได้เลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ อย่างที่แจ้งนะคะ มี3สีให้เลือกนะคะ 3สีนี้นะคะ ชอบสีไหน inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับโมได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าชอบสินค้าร้านเครื่องหนัง SuchadaLeather นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามผลงาน และก็คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางร้านจะเอาลงใน YouTube และก็ใน Facebook นะคะ ยังไงทางร้านฝากติดตามผลงานของร้าน SuchadaLeather ด้วยค่ะสำหรับวันนี้โมลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ